ส่วนในนิทานพื้นบ้านของชาวเหนืออีกแหล่งเนี่ยเล่าต่างออกไปว่านิดฮอกพญามังกรในแดนแห่งความมืดมันมักขยับตัวกระแทกกระดูกให้กระทบกันจนทำให้ต้นไม้โลกสั่นสะเทือนอยู่เสมอเป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและคลื่นสึนามิและมันชอบมากหากได้กินซากศพที่กลิ้งลงมาเป็นอาหารของมันที่ต้นไม้โลกวันหนึ่งเนี่ยนิดฮอกได้เห็นเทพเจ้าได้สัมผัสแต่แสงสว่างเนี่ยก็หมั่นไส้นะฮะในขณะที่มันเนี่ยต้องถูกจองจำอยู่ในความมืดมันจึงพ่นลมหายใจอันร้อนระอุราวกับดวงอาทิตย์จากรูจมูกฟ่อๆเลยและคิดว่าตนนี่แหละแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลสมควรจะไปมาระหว่างต้นไม้โลกและปกครองสรรพสิ่งแทนเทพเจ้าไม่ใช่เลยที่ข้าจะต้องมาอยู่แต่ในความมืดชนี้มันจึงคำรามเรียกกระรอกราธาทัสเกอร์ลงมาคุยด้วยและสั่งให้เจ้ากระรอกไปบอกเรื่องนี้กับเหล่าเทพเจ้าพร้อมขู่ว่าถ้าไม่ยอมปล่อยมันไปจากนิเฟิลไฮม์แล้วก็มันจะกัดกินรากของต้นไม้โลกจนตายและจะเลื้อยไปรอบลำต้นทำให้เกิดฤดูหนาวนิรันดร์และแช่แข็งเหล่าเทพซะเลยเมื่อราธาทัสเกอร์ได้ยินปณิธานของนางเนี่ยก็ตกใจมากจึงรีบวิ่งแจ้นขึ้นไปถึงยอดและกระโดดบนไหล่บอกกับเหล่าเทพเจ้าแน่นอนว่าเหล่าเทพเนี่ยไม่ตกลงนะฮะและฝากราธาทัสเกอร์ไปบอกกับนิดฮอกว่าการที่นางโดนขังอยู่เนี่ยก็เพื่อลงโทษในวีรกรรมอันร้ายกาจของนางและรากของต้นอิกดาซิลเนี่ยก็ไม่มีใครเคยออกมาได้จงยอมรับโทษทัณฑ์ของตัวเองซะเป็นแค่สัตว์ร้ายเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่เทพเจ้าหรอกเมื่อราธาทัสเกอร์ได้ยินเนี่ยก็ตกใจนะครับไม่กล้าเอา message นี้ไปบอกกับนิดฮอกเพราะว่านางเนี่ยต้องโกรธมากแน่ๆเลยมันจึงเผ่นหนีไปซ่อนตัวในสวนเพื่อเก็บลูกนัดเพื่อเตรียมเสบียงสำหรับฟิมบาวินเทอร์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับทางด้านนิดฮอกเนี่ยก็เริ่มเลื้อยไปมาตามรากรอแล้วรออีกเนี่ยเจ้ากระรอกก็ไม่มาสักทีทำให้นางโกรธมากและคำรามว่าถ้าข้าไม่ได้รับแจ้งสารจากเทพแล้วก็เราจะได้เห็นดีกันแน่ข้าจะกัดรากต้นอิกดาซิลเย็นนี้ซะซึ่งราธาทัสเกอร์เนี่ยก็ใช้ใบไม้อุดหูไม่รู้ไม่ชี้นะฮะคืนนั้นเนี่ยนิดฮอกก็เลยฝังเขี้ยวใส่ต้นไม้โลกเมื่อลำต้นเริ่มเอียงแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนภูเขาถล่มทะเลเกิดขึ้นสึนามิเมื่อถึงรุ่งเช้าเนี่ยนิดฮอกจึงแทะรากไม้จนต้นไม้โลกเนี่ยเริ่มเหี่ยวและแหวกออกไปเลยนิดฮอกจึงค่อยๆเลื้อยขึ้นไปเพื่อต่อสู้กับเหล่าเทพเจ้าเหล่าเทพจึงร่ายสารพัด skill นะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกเห็บสายฟ้าอุกาบาตฝนเพลิงโยนภูเขาใส่บ้างบันดาลให้เกิดน้ำพัดบ้างแต่นิดฮอกเนี่ยกลับไม่สะทกสะท้านเลยสู้กันถึงหนึ่งร้อยปีเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้แพ้รู้ชนะนะฮะจนกระทั่งเหล่าเทพเนี่ยเริ่มเหนื่อยอ่อนแล้วนิดฮอกจึงจัดการปล่อย ulti ทำให้เกิดความหนาวแช่แข็งเหล่าเทพเจ้าทำให้เกิดฟิมบาวินเทอร์หรือว่าฤดูหนาววันนิรันดร์นั่นเองครับนิดฮอกจึงได้ยิ้มเยาะคนเดียวว่าไงล่ะเห็นฝีมือข้าแล้วยังข้านี่แหละสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลและเมื่อกิ่งก้านของต้นไม้โลกเหี่ยวไปแล้วทำให้โลกทั้งเก้าเนี่ยกระจัดกระจายออกไปในจักรวาลเหลือแต่เพียงนิดฮอกแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเมื่อมันเห็นว่าไม่มีอะไรให้ปกครองแล้วมันจึงบินไปในท้องฟ้าที่ไร้ดาวเพื่อค้นหาทุกสิ่งที่มันทำลายแล้วในที่นั้นครับเป็นอันว่าสเกลพลังของนิดฮอกเนี่ยโหดยิ่งกว่ายอมุนการอีกนะฮะ